จิตกรออนแอร์
ตอนนี้ดูเหมือนว่าการเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยจะเป็นการชิงกันระหว่างประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐนะคะแต่ก็มีอีกพรรคหนึ่งซึ่งเป็นพรรคใหม่แล้วก็หวังว่าจะเป็นพรรคทางเลือกด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็มีความหวังกับการเลือกตั้งครั้งนี้ แต่ดูเหมือนว่าดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยน่าจะมีความมั่นอกมั่นใจในการเลือกตั้งซ่อมในหลักสี่มากกว่าในพื้นที่ภาคใต้นะคะคุณกรณ์
ครับ
จติกาวนิชหัวหน้าพรรคกล้าค่ะได้พูดถึงการเลือกตั้งซ่อมทั้งสามเขตที่จะเกิดขึ้นนะคะทั้งกทมชุมพรและก็สงขลาบอกว่าพูดตามตรงโอกาสสูงสุดเนี่ยน่าจะอยู่ในพื้นที่กทมกับการเลือกตั้งซ่อมเขตเก้าแหละค่ะขณะที่พื้นที่ชนชุมพรกำลังลุ้นอย่างสูสีระหว่างสามพรรคคือพรรคกล้าประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐส่วนสงขลาก็ถือว่ากระแสตอบรับดีค่ะแต่เป็นที่ทราบในปัจจุบันสงขลาเป็นการแข่งขันในอีกมิติหนึ่งที่ทำให้พรรคกล้าไม่มีการจัดตั้งไม่มีการซื้อเสียงก็เลยทำงานยากมากฉะนั้นโดยรวม คุณกรณ์บอกว่าคาดหวังสูงค่ะจากการเลือกตั้งซ่อมทั้งสามเขตอย่างน้อยที่สุดจะทำให้ประชาชนได้รู้จักและเข้าใจพรรคกล้าซึ่งเป็นเรื่องสำคัญสำหรับพรรคใหม่ที่จะต้องทำให้ได้มากที่สุดใช้ทุกเวทีทุกโอกาสในการแนะนำตัวแนะนำวิธีคิดวิธีการทำงานให้ประชาชนในมุมกว้างมากขึ้นเรื่อยๆก่อนจะถึงการเลือกตั้งใหญ่ซึ่งความต่างของการเลือกตั้งซ่อมเมื่อเทียบกับการเลือกตั้งใหญ่คือการไม่ได้เปลี่ยนแปลงนายกดังนั้นการตัดสินใจของผู้ใช้สิทธิ์จะมีมิติที่แตกต่างจากการเลือกตั้งใหญ่แน่นอนแต่คิดว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนได้ดีในระดับหนึ่งซึ่งต้องรอดูอีกเก้าวันที่จะรู้ผลการเลือกตั้งซ่อมที่ชุมพรกับสงขลานะคะส่วนการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้าเมื่อมีการเปลี่ยนระบบเลือกตั้งเป็นสองใบยุทธศาสตร์ของพรรคกล้าก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนตามไปด้วยยอมรับว่าระบบเลือกตั้งมีความสำคัญกับพรรคกล้าการใช้บัตรสองใบเป็นความท้าทายอย่างยิ่งดังนั้นจะต้องเน้นในเขตที่มีโอกาสชนะมากกว่าแต่ประชาชนก็มีโอกาสที่จะเลือกพรรคกล้าในแบบบัญชีรายชื่อได้ในทุกเขตเช่นเดียวกันขณะที่คุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีนะคะผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสกทมเขตเก้าบอกว่าการตัดสินใจลงเลือกตั้งครั้งนี้ยอมรับว่าเสี่ยงกับผลที่จะออกมาแต่ไม่ได้มีการหารือกันในพรรคและส่วนตัวคิดอย่างถี่ถ้วนแล้วคิดว่าตนเองมีความชำนาญในพื้นที่ดีที่สุดจึงตัดสินใจเดินหน้าลุยค่ะแน่นอนว่าหากการเลือกตั้งครั้งนี้เดิมพันสูงถ้าแพ้ก็ย่อมมีผลสะเทือนใหญ่ในการทางการเมืองแต่ก็หนีไม่ได้ด้วยความที่เป็นพรรคกล้ามีความบ้าพอสมควรจึงต้องมีความกล้าและคิดอยู่อย่างเดียวว่าต้องเสนอตัวเองเป็นทางเลือกกับประชาชนต้องทำให้เราเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดให้กับคนในพื้นที่หลักสี่และจตุจักรนะคะคุณอรรถวิชช์บอกว่าเราเป็นพรรคใหม่ดังนั้นพรรคต้องมี ดี เอ็น เอ มีความเป็น inner ถึงจะอยู่ได้ เพราะไม่ได้สร้างพรรคด้วยการไปซื้อตัวเหมือนกับทีมฟุตบอลหวังว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะฉีกและเปลี่ยนมิติการเมืองแบบเดิมๆค่ะ
จิตกรออนแอร์